โอเคเกมจะเริ่มแล้ว โอเคจะได้อะไร โอ้อะไรเนี่ย เออแป๊บนึงนะ เออ คือ คืออะไร <laughs> คืออะไรวะเนี่ย โอเคโอเคผม ผมหยุดหยุดตรงนี้แล้วกัน เอาเอาเอาเป็นตรงนี้แล้วกัน ไหนวะเออเออเออแล้วตบใครวะ กูตบใครวะเนี่ย โอ้โห ก็สวัสดีครับอ่ะโอ้ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น เอ่อเกมที่เราไม่สามารถมองเห็นใครได้เพราะผมมองไม่เห็นใครเลยเอ้า เฮ้ยผมตบตบได้นี่ไงผมตบได้ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดว่ะเฮ้ยหนุกดีว่ะเฮ้ยเออผมผมเริ่มสนุกแล้ว แต่ <laughs> แต่ต้องเล็งให้ถูกนะ โอ้โหผมผมมามาผมของ้างตรงนี้แล้วกัน โอ้โห ไม่มีใครโดนหรือเปล่าไม่มีนะ ไม่มีครับไม่มี แต่ผมแต่แต่เลือดแต่เลือดผมก็ลดอยู่ โอเคไม่เป็นไรมามามาเฮ้ยเกมเกมนี้เกมนี้มีมีมีโอกาสแชมป์อยู่ ผมขอ ขออ้อ ขอตรงนี้แล้วกัน โอ้โห <laughs> โอเคไม่มีใครโดนนะ โอเคไม่มีใครโดน โอเคโอเค เฮ้ยถือ ถือว่าใช้ได้นะเนี่ย ผมขอตรงมุมตรงนี้ มาง้างเลยกูง้างมุมตรงนี้เลย มา นั่นเฮ้ยโดนว่ะ มาไงเออตบกันเหรอตบยังไงอะ เออมาดิมาดิ มาดิ มาดิ โอ้โห โอ้จะจะแชมป์อยู่แล้วโอ้โห ผมจะแชมป์อยู่แล้วเชียวแม่งเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหแม่งเอ้ย อะไรเนี่ยผมผมโอ้ผมต้องแก้มือใหม่แล้วไม่ไม่ไหวโอเคมามามา นี่คือการแก้มือของผมในรอบที่สอง เนี่ยผมของง้างตรงนี้แล้วกัน โอเคง้างตรงนี้ผมว่าโอ้โห เฮ้ยได้ได้ใช่ไหม นี่ได้ใช่ไหม <laughs> ได้เว้ย โอเคมา เฮ้ยได้ได้ได้ผมได้ โอเคมาโอเคมามาเออกระเด็นไปแล้ว เฮ้ยเหลือประมาณห้าคนป่ะ เฮ้ยผมมีโอกาสสูงมากที่จะที่จะชนะโอเคโอเคผม ผมผมขอ ขอตรงนี้แล้วกันมา โอ้โห โอ้โห